ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง marukofivem นะคะ ต่อจากตอนที่แล้วเลยทุกคน ที่เราไปเลี้ยงหมามานะ แล้วก็ ตอนนี้จะไปฟาร์มนะคะ แล้วก็เราไปค้นพบแล้วว่า กาลาดดำมันสามารถเก็บของได้ทุกคน เพราะฉะนั้น มารุจะใช้มอไซค์ค่ะ เออ จะเป็น เอ็ม ซี เต็มตัวแบบ จะไม่แอบใช้รถโลแล้วอ๋อ เพราะว่าเราเก็บรถโลไว้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอาของไป ฝากใส่รถโลก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปแว้นๆก่อน จะไปไหนก่อนเนี่ย เอาเบรกอยู่ เริ่มจากเปิดแผนที่เลยนะคะ แล้วก็จะไป ไปข้าวโพดก่อน เออ ไปข้าวโพดก่อนแล้วกันนะคะ ไปทางโน้น เราจะไม่เชื่อแมป แล้วก็วนมาทางนี้อยู่ดีนะคะ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะ เข้ามาเมาส์มอยกันได้เลยเด้อนะคะ จำได้ไหมในวันที่รักของเราเริ่มต้นหวาน นึกถึงเธอที่เรา สองคนเราเคยคิดถึงกัน โอ้ยเนาะอื้ออื้ออื้อ จะไปทางโน้นก็ได้ปะไม่รู้ ไปทางนี้แล้วอะฮะ เบรกหัวสักเลยทีเดียว ถ้าเกิดมีรถตามหลังมาคือเขาเครียดแล้วนะ เออเขาน่าจะหัวร้อนแล้วอะมีรถตามหลัง โอ้ฉันรอรัก ช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียทีกี่ครั้ง ที่อยากก้าวไปแต่ยังอยู่ตรงนี้หลับตา ถ้าเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้ว ให้คิดถึงทุกทีทุกที หัวใจฉันอยากลืม ท่อนแรปนี้ไม่ได้แล้วนะ ใครชอบเพลงนี้เหมือนกันไหมฉันชอบชอบไม่รู้ว่าแบบ ก้อยเขาจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้อ่ะทุกคน เห็นเขาแบบว่าแบบเป็นสาวมั่นสาวเท่สาวแบบตลกด้วยเก่งด้วยแล้วก็แสดงละครเก่งด้วยนะหนังต่างๆอะไรอย่างงี้เนาะ แบบมากมายความสามารถนะล่าสุดร้องเพลงเพราะไปอีกนะจ๊ะ อ่ะแวะกิน เพิ่งจะเคยกินข้าวตอนขับมอไซค์นี่แหละทุกคน มันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่นะคะ เราจะไปที่ข้าวโพดกันนะเนี่ยทำไมไม่ถึงสักทีด้วยความมอไซค์เนาะ อ่ะแต่ว่าเราก็อยู่ด้วยกันนะคะพูดไม่หยุดเลยทีเดียวต้องขออภัยด้วยใครรำคาญก็ อดทนเอานะคะ แวะดูให้มารู้ก่อนสักนาทีสองนาทีอะไรเงี้ยเออโอ้โหถนน ถนนโอ้โหดีนะว่าล้อใหญ่อยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะเก็บเงินไปหาซื้อฮาร์เลย์ตัวใหม่นะรุ่นใหม่ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่า เออเขามีหลายฮาร์เลย์ทุกคนสาย เอ็ม ซี นะคะ เอ็ม ซี แล้วชิวๆอุ๊ย ชอบแบบงานขาวชอบฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย มาด้วยกันได้นะคะมาขับรถเท่ๆไปด้วยกันเออ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ได้เลยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคุณพี่เด้อ เราได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆแต่ว่าเอาจริงๆแล้ว มารู้เล่นบ่อยกว่าเล่นบ่อยกว่าที่ลงคลิปนะเอาจริง มารู้เล่นบ่อยกว่าที่ลงคลิปนี้อีกนะคะ แต่แบบบางทีไม่ได้อัดคลิปไงทุกคน ถ้าจะไลฟ์สดก็เกรงใจเพื่อนๆนะ บางทีต้องเข้าไปตามนัดประชงประชุมอะไรเงี้ยเขาก็มีกฎมีเกิดอะไรกันเนาะกฎครอบครัวครอบครัวนะคะขับ เอ็ม โอ เอ็ม ซี นะ เท่อะแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก อันนี้ชมตัวเอง อุ๊ยชนผู้ชายไปหนึ่งทีผู้ชายใส่สูทนะคะ ไม่รู้ว่าแก๊งอะไรเหมือนกันแต่ว่าเห็นโลโก้นี้เยอะอยู่เห็นเขาเขามีกันเยอะอะเออเขาชอบมีสตอรี่สตอรี่อะไรกันนี่นะ ก็ไปแอบส่องแอบเพราะว่าเพเว่แอบดูเขาอยู่นะคะ เล่นบ่เป็นแหมใครเล่นเป็นมาสอนหน่อยนะคะ หาคู่หูอยู่พอดีเลย มาแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกด้วยกันนะคะ แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก เรียบบ่โหดปาโทคือคักแท้นออาย ตำบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาว ตำบ่อยากอาย ตอนเว้านำผู้สาว กางเกงในสีขาว เออลองได้เสยนะคะ เราจะไม่เก็บขึ้นรถเพราะว่าเอามอไซค์มาทุกคนเราก็จะไปแว้นต่อเส้นนี้ขออนุญาตเปิดแมปนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยได้มาเส้นทางนี้ทุกที่จะไปทางแอปเปิลไง ทุกที่จะไปทางแอปเปิลนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเก็บเสร็จแล้วกันนะคะทุกคน ไปจ้า ไปกันต่อเลยนะคะเก็บ ข้าวโพดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ไปต่อที่อ่านกล้วยนะคะไปที่กล้วยกันต่อเลยทุกคน แว้นๆนะแว้นๆวันนี้ จะโดนรถชนระเบิดตายไหมมาดูกันนะคะ โอ้โอ้โอ้ยกล้อไปอีก รถลอยนะเหินอะไรขนาดนั้นรถก็ไม่ได้แรงอะไรเลยนะทุกคน ร้อยหกสิบเท่านั้นแหละความเร็วสูงสุดนะ โอ้ นานแล้วที่ฉันและเธอห่างกันไปฉันเฝ้ามองเธออย่างห่วงใยและหวังให้เธอ ใจ แต่เวลาครั้งนี้ดูเหมือนไม่มีใจเมื่อคิดอยากเริ่มใหม่กับใครแต่ก็ยังดูอย่างนี้ ยังคงหา ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนยังคิดถึงและบางทีก็เพ้อใจไป ในวันที่อ่อนล้าฉันไม่รู้ ฉันจะพูดกับใคร โอ้ไม่ไหวแล้ว เสียงสูงเกินนะฮะ ท่านผู้ชมขอเพลงกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวถ้า ร้องได้ก็จะร้อง <laughs> แต่ส่วนใหญ่คือเพลงอะไรเข้ามาในหัวฉันก็จะร้องหมดแหละนะคะ ต่อไปเราจะไป ไปไหนกันก่อนดีทุกคน ไม่เคยมาเส้นนี้ทุกทีเขาจะไปไหนกันไปโอ๊กก่อนไหม ไปโอ๊กก่อนนะคะแล้วค่อยออกมาสตรอเบอรี่แล้วก็ไปส้มเออเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวออกจากนี่แล้วเราไปโอ๊กกันเส้นทางไปโอ๊กคือไม่ควรเอามอไซค์มาเอาจริงๆทางแบบแอบทุลักทุเลอยู่นะคะเราจะรอดกันไหมปลอดภัยกันดีไหมนะทุกคน ขอกำลังใจด้วยนะคะกดหัวใจกันมาก็ได้ใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็อีโมจิมาก็ได้นะคะ <laughs> รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสาย รอนานๆก็อาจทำให้ใจวุ่นวาย รู้ดีแต่ยังน้อยไป น้อยใจหรือเปล่า <laughs> น้อยไปหรือน้อยใจทุกคน สักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะเพลงอะไรนะ แปดแปดอะ ดับเบิลยูแปดอะไร <laughs> หรือว่ารอแปดนะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ คือแบบเพลงอะไรเข้ามาในหัวก็จะร้องเลยจริงๆเออ ใครที่แบบอยากจะฟังที่เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยก็ขอกันเข้ามาได้นะคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ พร้อมอ่านพร้อมตอบทุกคนอยู่นะคะหรือว่าจะติจะชมอะไรก็มาได้เลยน้อมรับทุกคำติชมนะคะต้องขอบพระคุณทุกคนมากๆที่แบบ คอมเมนต์น่ะหรือไม่แบบ ไม่ไม่คอมเมนต์พูดคุยก็แบบเป็นอีโมจิอะไรก็ได้นะคะถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจนะทุกคน ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยนะคะ เอาเต็มแล้วทุกคนเราไปต่อกันที่โอ๊กจ้า ไปโอ๊กไปโอ๊ก คือ วิ่งเลยไปอีก <laughs> เวลาก็ใกล้จะรีเข้ามาแล้วรอมันเตือนก่อนแล้วกันเนาะ รอมันเตือนก่อนแล้วเราค่อยหยุดนะคะ ไม่มีใส่หมวกกันนงหมวกกันน็อกอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวทรงผมมันไม่สวยอื้อ เราต้องไปโอ๊กกันก่อนนะคะ หากวันนั้นวันที่เธอเคยบอกรักฉัน ทำให้ฉันทำให้ฉัน คิดถึงคำเพ้อ ร้องถูกไหมไม่รู้นะฮะ <laughs> เน้นเอาความเอาความจำตัวเองไว้ก่อนความจำคนอื่นไม่รู้ <laughs> เออนายก็ว่ากันไปนะคะ ชีวิต เอ็ม ซี ว้าเอื้อเอื้อเอื้อเกือบเจอ ชีวิต เอ็ม ซี กำลังจะจมเลยว่าแบบ ชีวิต เอ็ม ซี นะคะ ไปหาทางขึ้น ชีวิต เอ็ม ซี สาว เอ็ม ซี สาวชอบงานขาวท่านหนึ่งเนี่ยดูเป็นไงองตองไหม เออทางขึ้นถูกแล้วนะฮะ เอ็ม เดี๋ยวเดี๋ยวหาจำปกคลิปไว้ก่อนนะทุกคนช่วยกันจำนะ เอ็ม ซี สาวชอบงานขาวเน่ ขับฮาร์เลย์อ้อมเมืองนะคะ อีหลีอีหลี ปกนี้เลยใส่ปกนี้เลยนะคะ ผู้สาวหัวแดงคนนี้ บ่ได้เป็นของไผนะ ผู้สาวหัวแดงคนนี้ไม่ได้เป็นของใครนะคะ ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ <laughs> เสียงดังไปปะเนี่ย โอ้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 จะแหกจะหลุดโค้งอย่างเดียวเลยทุกคน อือเออ ใครที่เจอก็แวะหยอกแวะทักว่า โอ้ คือแบบต้องชนให้โขดหินชิ่งให้อ่ะทุกคน คือแบบเส้นทางมาโอ๊กมันแสนยากลำบากเหลือเกินนะ โอ้ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วในที่สุดเราก็ถึงแล้วจ้ะ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนเก็บเสร็จนะจ๊ะ มาค่ะบัตตานี บัตตานีเก็บโอ๊กแล้วแล้วนะจ๊ะ เราจะไปกันที่สตรอเบอรี่เออสตรอเบอรี่น่าจะจำทางได้อยู่เรามาดูกันว่าจะจำได้จริงไหมทุกคน ให้เปิดแมปนะคะ ไปกันเลยจ้า อุ้ยต้องขับ ช้าๆนะถนนเส้นนี้แบบถนนไม่ค่อยดีอ่ะทุกคน ทางโอ๊กนี่คือต้องขับช้าๆนะเพื่อความปลอดภัยมันเลี้ยวยากค่ะ เธออยู่ตรงนั้นเมื่อ ไว้แรงหัวใจ ตรงนั้นมีเธอดูแลเธอ จึงได้โทษฉัน เมื่อคนอย่างฉันก็เขามันเรื่อยไปเอาเขียนจำ ใช้เวลาเยียวยา จริง อย่างจริง อยากลืมใจฉันมันกับจำเฮ้ย ปลอดภัยอยู่ถึงสตรอเบอรี่นะคะ โอ้เบรกหน่อยไม่มีใครตามเรามาหรอกแต่ถ้ามีคนตามมาน่าจะโดนตำดากไปแล้วนะคะเมื่อกี้นี้สตรอเบอรี่ที่เงียบเหงาเจอเข้าไปเลยค่ะว้าเจอเข้าไปเลย <laughs> ลุ้นระทึกอะไรไม่ใช่เรือหางยาวบ้าโบ เออนะ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ดูเรื่องเลยจะพูดจนกว่าทุกคนจะแบบ จำได้เลยว่าแบบต้องติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะแบบแต่งตัวเท่ๆซะหน่อยนะ เป็น เอ็ม ซี โกโก้นะคะเดี๋ยวจะหาเงินซื้อฮาร์เลย์ใหม่อยู่ฮาร์เลย์นี้มันช้าไปทุกคน รถนี้ช้าไปเดี๋ยวต้องไปหารถใหม่ก่อนแต่ว่าก็เป็นฮาร์เลย์นี่แหละเห็นอยู่อัน มันจะเป็นทรงใหญ่ๆไหมเป็นทรงใหญ่ๆที่มันจะมีกระเป๋าข้างอะที่มันจะเป็นแบบ ทันสมัยทันสมัยหน่อยนะ คือแบบชีวิต โอ ซี ก็ไม่ได้เป็น เอ็ม ซี ไม่ได้ชอบอะไรมอไซค์อะไรเท่าไหร่เลยนะคะแต่ว่าชอบแค่การแต่งตัวความเท่เฉยๆแต่คือแบบเรื่องรถเรื่องอะไรก็ไม่รู้กับเขาหรอกนะคะ ในเกมก็คือรู้แค่ว่ามันมีบอกไงว่าความเร็วเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ย เคยพาทุกคนไปดูรถอยู่ใช่ไหมแต่แบบ ไม่ได้พูดเนาะเมื่อก่อนนี้คือเป็นคลิปที่ไม่ได้พากนะคะ ก็ได้พากนะ แต่ว่าตอนนี้กลับมาพูดแล้วนะคะ กลับมาพูดแบบพูดไม่หยุดด้วยกลัวทุกคนรำคาญด้วยเอาจริง เออเรามาดูกันว่าเราต้องไป ไปส้มนะคะ ไปส้มแล้วก็มะเขือเทศ บักม่วงแล้วก็ แอปเปิล <laughs> แอปเปิลนะคะ มาดูกันว่าจะทันไหมทันตมไหมนะคะเพราะว่าประเทศจะรีตอนเที่ยงตรงนะคะตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเด้อ จะทันไหมนะคะมาดูกันนะคะคุณพี่ โอเค อยู่กันเรื่อยๆไม่ตัดแล้วอะ อยู่กันจนเสร็จอะพูดไม่หยุด ไม่เอาไม่เอามันจะนานไปนะคะเอาเป็นว่าเจอกันอีกทีตอนเก็บเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปกันต่อ <laughs> ไปที่ส้มกันต่อเลยนะคะ ทันการไหมเรา ไปค่ะ แว้นแว้นซิ่งซิ่งไปกันต่อจ้า เฮ้ยให้ไปทางโน้นว่ะทุกคน ให้เราลองไปทางโน้นไหมไม่เคยไปทางโน้นอ่ะเคยแต่ไปตรงไปทางเนี้ย เราลองดูซิลองเส้นทางใหม่ๆดูนะคะ แล้วมันไปทางนี้ได้เว้ยทุกคน มันจะใกล้กว่าปะ ไม่แน่ใจเลยนะคะว่าใกล้กว่าหรือเปล่าหรือคิดไปเอง อาจจะใกล้กว่านิดนึงไหมเออนะ อันนู้นอาจจะเป็นอ้อมอยู่ ครับ เลี้ยวง่ายถนนดีนะคะ แต่ถ้าไปทางโอ๊กไปทางลูกรังนี่คือจบกัน แทบจะหลุดทุกโค้งอยู่แล้วทุกคน เท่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 ไม่มองทางอีกแล้ว ว้า เฮ้ยเฮ้ย จะหลุดข้างทางนะฮะมัวแต่มองรถเท่ๆอยู่นั่นแหละ ตรงนี้เงียบเฉยอยู่ดีๆก็เงียบไปเฉย เออ มีใครอยากจะขอเพลงอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ แฟนเก่าเราเปลี่ยนไปทำให้เรานั้นเปลี่ยนใจแค่ได้สบสายตาอยากจะบอกลองเสียงไหม ฮาร์ดเพลงนี้แบบ โบราณโบราณมาก จริงใครทันนี้ไม่เด็กแล้วนะคะ เธอใช่ไหมที่ใจเคยให้รักไม่ว่ามองแค่ไหนตรงไหนก็น่ารักอะ เลิกกันไปแต่ฉันก็ยังห่วงเธอรักเหมือนเดิม มองไกลๆคงทำได้แค่นี้ แต่ถ้ามาเจอคงจะดูไม่ดี เลิกกันไปแต่ฉันก็ยังห่วงเธอรักเหมือนเดิม นานแล้วเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย แฟนเก่าเราเปลี่ยนไปทำให้เรานั้นเปลี่ยนใจแค่ได้สบสายตาอยากจะบอกเราเสียงไหม ลองได้เท่านี้แหละทุกคน เพลงนี้นะคะที่ใครแบบใครเป็นแนวเดียวกันต้องต้องเคยฟังอ่ะต้องเคยฟังแล้วก็ ก็คือยุคยุคเดียวกันนั่นแหละนะคะ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ แล้วก็มีเพลงอะไรอีกอะ เพลงอัน พันวรการปะ พันวรการร้องเพลงอะไรนะตาแดงๆเหรอตาแดงๆจะไว้ใจได้ไม่ใช่ อันนั้นมันลานนาคมินปากแดงๆนะคะโอ้เนาะ เอารวมกันไปหมดอะทุกคน ก็ใจเมืองกรุงมาปะมาปรุงเนื้อเวียงเจียงใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเนื้อหง มันเป็นจะเป็นแหงแต่แต่ น้องก้อยมองแลพอแลแลมองไอไปกัน ก็เปิ้นแอบฮักป่าดา ตัวเกิดจะได้บ่ฮู้ละเนื้อ อยากคือลองสาวเนื้อดูสักกะ จะลำก็ว่าบ่ลำก็ฮู้ <laughs> จะไปฟังกำคนอื่น ว่าจะอันจะอี จะฮือดีตัวไอ้นี้ต้องลองดู ก็ว่าจะเป็นนิมมาน ไฮโซกลางเวียงพิงก็ว่าจะเป็นริมปิง บอกมาจะไป ใครไอ้ลืม แสงไฟจากเมืองสิวิไลคือน้องปิกไป น้องคือต้องทวน <laughs> เดี๋ยวก็น้องเดี๋ยวก็ไอ้ สลับกันไปนะคะ โอเคเดี๋ยวเราโอ้มันสิแล้วแล้วบ่ต้องตัดแล้วทุกคนอยู่กันยาวๆไปเลยเออ เพลงเหนือนี่น้องก็ฮ้องได้นะ อู้ได้โตยนะ อู้ได้นิดหน่อยนะคะแบบนิดหน่อยแบบว่าพอให้คนเหนือเขาแบบเจ็บแอวอะ พอให้คนเหนือเขาแบบอุกอั่งกับเรานะคะแบบพูดได้แบบ นิดนึงแบบนิดนึงจริงๆนะคะแบบที่ทุกคนก็น่าจะพูดได้กันนั่นแหละ เออเดี๋ยวเรามาหาเพลงแบบ เพลง เพลงเหนือร้องกันดีกว่า เก็บไว้เก็บเสร็จแล้วทุกคนค่ะจะหาเพลงของอยู่หัน เก็บเสร็จแล้วนะแล้วก็จะไปกันต่อที่ อะไรนะ อันมะเขือเทศปะ ใส่แล้วมะเขือเทศนะคะ ไปกันต่อที่มะเขือเทศจ้า ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เคยเบ่งบาน บนลานพื้นดิน <laughs> เสียงสูงเกินนะฮะ คุณแม่สุนทรีนะคะใช่ไหมคุณแม่สุนทรีกับ คุณพ่อจรัลมโนเพ็ชรนะเมื่อก่อนชอบมากเมื่อก่อนได้ไปเรียนอยู่เชียงใหม่ไง ได้ไปอยู่เชียงใหม่มาประมาณสิบกว่าปีอยู่แหละทุกคน ได้ไปอยู่เชียงใหม่แบบสิบกว่าปีอยู่นะคะก็คือพูดไม่คล่องหรอกแต่ก็พูด พอพูดได้แล้วก็ฟังรู้เรื่องนะใครจะมาแอบด่าดิฉันนะคะ ใครจะมาหลอกด่าไม่ได้น่ะฟังรู้เรื่องอยู่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตามแบบ จังหวัดอื่นๆแบบภาษาแบบตามสำเนียงตาม เฉพาะพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไม่ได้เหมือนกันนะเออ เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ใช่ไหม อารมณ์แบบถ้าภาคอีสานอย่างเงี้ย จังหวัดเลย จังหวัดขอนแก่น จังหวัดสกลอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพูดไม่เหมือนกันนะ เออ แต่ว่า ก็จะฟังกันรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ก็คือ นั่นแหละ ภาษาเหนือดิฉันก็พอฟังรู้เรื่องอยู่ อย่ามาหาตัวกันเด้อ เออ นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที ตอนเก็บมะเขือเทศเสร็จนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวคลิปจะนานไป ท่านผู้ชมจะเบื่อนะจ๊ะ ไปจ้าไปจ้า ไปต่อกันที่ แมงกู บักม่วงนั่นเองนะคะ เราไปต่อกันที่บักม่วงนะคะ ยังพอทันอยู่นะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่แล้วทุกคน น่าจะได้ต่อมอที่บักม่วงแม้ แล้วเราก็น่าจะได้ปิดคลิปกันที่บักม่วงเลยนะ ไปกันจ้า รถก็แบบสู้ชีวิตมากนะ เอาแบบมอไซค์นี้มาฟาร์ม เออ ถ้าแบบมอไซค์แรงๆก็ว่าไปอย่างเนาะ มันจะได้แบบเร็วๆ นี่ก็ชิลเกินนะคะ วิถี เอ็ม ซี แหม ถ้ามากันหลายๆคันก็เท่อยู่นะทุกคน เท่เลยแหละนะคะ ใส่เสื้อครอบครัว เสื้อแก๊ง เสื้อคลับแบบนี้ด้วยนะ ใครที่สนใจอยากจะมาอยู่คลับด้วยกันนะคะ สามารถ คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวจะบอกเบอร์
ประเทศกำลังจะรีสตาร์ทขอให้ผู้เล่นทุกท่านออกก่อนเวลาที่กำหนดด้วยงับห้ง
จ้ะ จ้ะ ได้จ้ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ของหายทุกคน เราจะไม่ลีลา เราจะออก ออกให้เร็ว โอ้ย เนาะ เราจะออกให้เร็วเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ลีลาแหม แล้วก็ออกช้า แล้วก็แว่นหาย โอ้ย เสียเงินไปเลย เสียเงินไปเลย พันห้า นะคะ ต้องไปใส่แว่นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะออกเร็ว โอเคนะคะ ขออนุญาตตมที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยว พบกันใหม่วันข้างหน้านะคะ วันไหนไม่รู้แต่น่าจะเร็วๆนี้แหละทุกคน พยายามจะลงทุกวันให้ได้ทุกวันอยู่นะคะ ขอกำลังใจไปกับคอมเมนต์กดถูกใจหรือว่าใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็อีโมจิมาก็ได้เด้อ ไปแล้วค่ะวันนี้ บายบาย สวัสดีค่ะ